สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP Update ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากันนะคะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทางช่อง YouTube ที่ช่อง RMUTP Live เช่นเดิมเลยนะคะวันนี้ค่ะเรื่องราวที่ฝนนำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะบอกเลยว่าเหมาะสำหรับคุณผู้ฟังทุกเพศทุกวัยเลยเพราะว่าทางราชมงคลพระนครของเรานะคะได้เปิดคอร์สเรียนออนไลน์ห้าหลักสูตรฟรีเลยนะคะเป็นการเพิ่มทักษะการออกแบบอัญมณีแล้วก็เครื่องประดับค่ะเพราะว่าการเรียนการสอนออนไลน์หลักสูตรนี้นะคะท่านอาจารย์ก็เคยได้มาให้สัมภาษณ์ในรายการกับเราเอาไว้นะคะซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ฟังอยากรับฟังนะคะบทสัมภาษณ์จากผู้อำนวยการของสถาบันอัญมณีและเครื่องประดับไทยของทางราชมงคลพระนครของเรานะคะก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปที่คลิปวิดีโอของเรากันได้นะคะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคอร์สออนไลน์จากสถาบันอัญมณีเครื่องประดับไทยและการออกแบบซึ่งออกอากาศไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาคุณผู้ฟังก็สามารถคลิกข้างบนได้เลยนะคะก็จะมีลิงก์ที่จะไปติดตามรับฟังบทสัมภาษณ์จากผู้อำนวยการกันนะคะว่าหลักสูตรนี้เนี่ยมันคืออะไรแล้วก็มีเนื้อหาอะไรอยู่บ้างซึ่งตอนนี้ก็มีการอัปเดตนะคะหลักสูตรเพิ่มเข้าไปใหม่ด้วยซึ่งหลักสูตรนี้ค่ะก็ทางราชมงคลพระนครของเรานะคะหลักๆเลยเนี่ยก็มีพันธกิจในเรื่องของการผลิตแล้วก็พัฒนากำลังคนให้พร้อมเป็นนวัตกรบูรณาการที่มีความรอบรู้นะคะมีความสามารถในการปรับตัวแล้วก็รับมือกับความท้าทายได้อย่างรวดเร็วทีเดียวค่ะรวมทั้งสามารถสร้างสรรค์งานวิจัยและก็ต่อยอดนวัตกรรมใหม่ๆที่จะไปตอบสนองกับความต้องการของสังคมและก็ชุมชนได้นะคะภายใต้วิสัยทัศน์ใหม่ของท่านอธิการบดีของราชมงคลพระนครก็คือมหาวิทยาลัยแห่งเทคโนโลยีนวัตกรรมและการบูรณาการค่ะซึ่งภายใต้วิสัยทัศน์ใหม่นี้นะคะเราก็จะเน้นทางด้านของการจัดการศึกษาการส่งเสริมวิชาการค่ะแล้วก็วิชาชีพชั้นสูงที่ส่งเสริมนักศึกษาให้เน้นการปฏิบัตินะคะรวมทั้งยังส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างมหาวิทยาลัยกับชุมชนด้วยโดยพัฒนามหาวิทยาลัยค่ะให้ได้เป็นแหล่งเรียนรู้สร้างประโยชน์นะคะสร้างมูลค่าให้กับเศรษฐกิจสังคมแล้วก็ชุมชนนะคะในแนวคิดเพื่อโลกใบใหม่การเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีสู่ทุกมิติของยุคสังคมเมืองนั่นเองค่ะ ซึ่งจากพันธกิจดังกล่าวนะคะ ท่านดอกเตอร์ณัฐวรพล ราชดิวัชรบุญค่ะ ท่านอธิการบดีนะคะ ก็บอกว่าทางราชมงคลพระนครค่ะ ได้มีการก่อตั้งสถาบันอัญมณีเครื่องประดับไทยและการออกแบบนะคะ ที่จะเป็นหน่วยงานที่เป็นศูนย์กลางทางด้านของการส่งเสริมทักษะ แล้วก็การทำงานในด้านของการออกแบบ แล้วก็ผลิตอัญมณีเครื่องประดับไทยให้กับนักศึกษาผู้ประกอบการนะคะ บุคคลทั่วไปไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนกับเราได้ค่ะ แล้วก็ยังจะเป็นหน่วยงานที่รองรับการวิเคราะห์นะคะ ตรวจสอบรับรองอัญมณีแล้วก็โลหะมีค่า การออกแบบและผลิตเครื่องประดับอัญมณีค่ะ โดยได้เปิดให้บริการต่อหน่วยงานภายนอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชน ก็สามารถมาให้บริการได้ รวมถึงยังเป็นการเปิดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรีนะคะ ในหลักสูตรศิลปะบัณฑิต สาขาวิชาอัญมณีรังสรรค์ขึ้นมาด้วย ซึ่งสาขาวิชานี้ของเรานะคะ ก็จะเน้นในการผลิตบัณฑิตนักออกแบบ และนักพัฒนาผลิตภัณฑ์อัญมณีเครื่องประดับที่จะรองรับกับอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับไทยค่ะ สอดคล้องกับแนวทางในการพัฒนาของประเทศนะคะ โดยเฉพาะการพัฒนากำลังคนให้มีทักษะสูงในด้านนี้นั่นเอง เพื่อที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการพัฒนาอุตสาหกรรมให้เจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ การที่เราจะผลิตบัณฑิตให้รองรับกับตลาดแรงงานแล้วค่ะ สถาบันอัญมณีและเครื่องประดับไทยและการออกแบบนะคะ ก็ยังเน้น ในการที่จะเผยแพร่องค์ความรู้ให้กับบุคคลที่สนใจนะคะ เกี่ยวกับอัญมณีและเครื่องประดับ ให้สามารถเข้ามาเรียนรู้ผ่านทางคอร์สอบรมระยะสั้นนะคะ ทั้งเสียค่าใช้จ่ายแต่ว่าก็ไม่แพงเลยนะคะ แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายก็มีด้วย ซึ่งปัจจุบันค่ะได้มีการจัดทำโครงการการเรียนการสอนนะคะ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มนะคะ เป็น e-learning ค่ะ ได้มีการนำความรู้ด้านของอัญมณี แล้วก็เครื่องประดับในแต่ละด้านนะคะ จากท่านวิทยากรผู้มีประสบการณ์ในการทำงานจริงๆนะคะ มาถ่ายทอดให้แก่ผู้ที่เรียนผ่านทางระบบออนไลน์ เพื่อที่จะให้ประชาชนนักศึกษาแล้วก็บุคคลทั่วไปนะคะ สามารถใช้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับ การเป็นผู้ประกอบการหรือว่าจะเป็นการประกอบอาชีพก็ได้นะคะ หรือจะเป็นการเพิ่มเติมความรู้ให้กับตัวเองก็ได้เหมือนกัน ซึ่งคุณวิเชียรมหาวันค่ะ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถาบันอัญมณี เครื่องประดับไทยและการออกแบบนะคะ ก็บอกว่าหลักสูตร e-learning platform นี้ค่ะ ได้มีการบรรจุเนื้อหาการเรียนการสอนในระบบออนไลน์นะคะ ปีละ สิบห้า โมดูลด้วยกัน รวมทั้งหมดทั้งสิ้นโครงการเลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด เจ็ดสิบห้า โมดูลค่ะ เปิดให้ผู้สนใจสามารถเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้แบบไม่จำกัดเวลา แล้วก็ที่สำคัญคือ ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วย ซึ่งแต่ละโมดูลค่ะคุณผู้ฟังเขาก็จะให้ผู้เรียนนะคะสามารถเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนไปกับคลิปวิดีโอการสอนได้เป็นอย่างดี แล้วก็ง่ายต่อการนำไปใช้ด้วย ซึ่งผู้เรียนนะคะบอกเลยว่าใครที่อยากเรียนรู้เรื่องของการผลิตเครื่องประดับอัญมณีนะคะแล้วอยากเข้ามาเรียนกับหลักสูตร e-learning ของเรานะคะ ผู้เรียนเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีความรู้พื้นฐานด้านของศิลปะหรือว่าเครื่องประดับอะไรเลยนะคะ สามารถเข้ามาเรียนได้ด้วย ก็จะมีใน ห้า หลักสูตรด้วยกันค่ะ ก็จะเป็นการประดับอัญมณีบนตัวเรือนเครื่องประดับนะคะ เกี่ยวกับการฝังอัญมณีในตัวเรือน การทำเครื่องประดับ ลักษณะการฝังอัญมณี ซึ่งเนื้อหานะคะ ก็ประกอบไปด้วยการประดับอัญมณีแบบไร้หนาม แบบหุ้มขอบ แบบหนามเตย แล้วก็แบบไข่ปลาการขึ้นรูปพรรณแว็กซ์นะคะ เกี่ยวกับการทำต้นแบบเครื่องประดับด้วยมือค่ะ เนื้อหานะคะก็จะประกอบไปด้วยการขึ้นรูปพรรณแว็กซ์ การแกะ แล้วก็การเติมแต่งรายละเอียดรูปพรรณแว็กซ์นะคะ การขึ้นรูปพรรณโลหะเครื่องประดับ ก็จะเกี่ยวกับการขึ้นรูปพรรณโลหะเครื่องประดับด้วยมือนะคะ หรือจะเป็นตัวเรือนเครื่องประดับด้วยทักษะฝีมือของช่างนะคะ เนื้อหาก็จะประกอบไปด้วยการเลื่อย แล้วก็ฉลุลายโลหะการสร้างชิ้นส่วนโลหะจัดเรียงประกอบค่ะ การสร้างชิ้นส่วนโลหะร้อยมัดประกอบ การเคาะขึ้นรูปพรรณโลหะ การเตรียมโลหะเพื่องานรูปพรรณ การออกแบบด้วยการวาดเขียนนะคะ เกี่ยวกับการวาดรูปทรงต่างๆของอัญมณีเจียระไน การระบายสี หลักการเลือกสวมใส่เครื่องประดับนะคะ ซึ่งเนื้อหาก็ประกอบไปด้วยการเขียนประยุกต์ลายไทยนะคะ เพื่อการออกแบบ การลงสีในงานเครื่องประดับการเขียนลายไทยค่ะ ในงานเครื่องประดับ การเขียนเครื่องประดับ แล้วก็การออกแบบร่างแบบเครื่องประดับนะคะ แล้วก็หลักสูตรใหม่ล่าสุดนะคะ ก็จะเป็นการแกะลวดลายโลหะ เกี่ยวกับศิลปะการตกแต่ง แล้วก็การเจาะรูปแบบต่างๆนะคะ บนวัตถุที่เป็นโลหะ เนื้อหาของบทเรียนนี้นะคะ ก็จะเป็นการสร้างชิ้นงาน เหล็กแกะนะคะ ความรู้ทั่วไปของการแกะสลักลวดลายโลหะซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ฟังท่านไหนที่สนใจอยากจะเพิ่มเติมความรู้ให้ตัวเอง หรือว่าอยากจะเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ ไอ จี เจ ดี ขีด อี ดี ยู ซี อี เอ็น ที อี อาร์ ดอท คอม นะคะ ซึ่งหลักสูตรนี้ของเรานะคะ ทั้ง เจ็ดสิบห้า โมดูลจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ฟังท่านไหนสนใจอยากจะเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่สถาบันอัญมณีเครื่องประดับไทยและการออกแบบของราชมงคลพระนครค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง หก หก ห้า สาม เจ็ด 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 ต่อไปที่ สี่สองหนึ่งสี่ ได้เลย ใครที่สนใจเกี่ยวกับการทำเครื่องประดับนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการเลย ลองเข้าไปดูเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ ตอนนี้ก็มีให้เรียนกันถึง ห้า หลักสูตรแล้วนะคะ ซึ่งแต่ละหลักสูตรนั้นก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจที่แตกต่างกันไป อาจารย์ท่านก็เคยบอกนะคะว่าใครที่อยากจะมาเรียนในหลักสูตรนี้สามารถเรียนกันได้แบบทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงของการปิดเทอมด้วย เด็กๆน้องๆคนไหนที่อาจจะแบบไม่ได้ทำอะไรอยู่บ้านเฉยๆ หรือว่าไม่มีกิจกรรมอะไรทำนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะเปิดนะคะ หลักสูตรการทำเครื่องประดับอันนี้นะคะ ให้กับน้องๆ ได้ไปศึกษาได้ไปเรียนรู้กันได้นะคะ ก็เป็นการได้เรียนรู้ได้ฝึกประสบการณ์เหมือนกันนะคะ หรือว่าใครที่สนใจอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็เข้าไปได้ที่เว็บไซต์ดังกล่าวได้เลยค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาสำหรับฝนและ RMUTP Update แล้วนะคะ ครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรดีๆ มาอัปเดตให้ได้ติดตามรับฟังกันอีก ก็อย่าลืมติดตามรับฟังกันด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ